สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้ว MG Big คนเดิม เป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานก็มีอะไรนะ มี dungeon อัปเกรดเข้ามาใหม่ แล้วก็มีภารกิจลับรายวันเข้ามาใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาไปดู 2 อย่างนี้กันว่าเฮ้ยไอ้2อย่างนี้มันต้องทำยังไงถึงจะผ่าน เราจะไปดูรายละเอียดกันว่าเฮ้ยรายละเอียดมันเป็นยังไงยังไง และก็ ท้ายคลิปเดี๋ยวเราพาไปเปิดกล่องมังกรแล้วกันเพราะกล่องมังกรผมดองไว้อยู่ ผมดองไว้เยอะ
Many good news to deliver.
นี่กล่องมังกรผมดองมาเยอะแล้ว มันเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงกล่องมังกรมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดกันท้ายคลิปโอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันก่อนเลย เรื่องแรกคือquest พิเศษ นี่ เป็น quest ลับ อ่ะโหลดโอเคโหลดหน้าแล้ว quest นี้ก็จะเป็น quest พิเศษเป็น quest ลับเขาเรียกภารกิจลับวันนี้ วิธีการเล่น quest นี้เหรอเดี๋ยว ผมพาไปอีกหน้าหนึ่งแล้วกัน หน้าของเพจเลย วิธีการเล่น quest ลับ quest นี้เล่นไม่ยากเลยก็คือนี่เงื่อนไข โดยที่ใน1วันเว้ยมันจะมีภารกิจให้ทำอะวันละ1ครั้ง และภารกิจเนี้ยมันจะ reset ภารกิจเว้ยทุกๆ9นาฬิกาของประเทศไทย9นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และในแต่ละภารกิจเว้ย มันพอมันเคลียร์เสร็จแล้วใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้อึ๊บ พอเคลียร์เสร็จแล้วเว้ยมันจะขึ้นกล่องของขวัญตรงนี้ให้กดรับ เมื่อเรากดรับกล่องของขวัญปุ๊บ มันจะขึ้น1โอเคนะมันจะขึ้น1ทีนี้ไอ้ภารกิจเนี้ยมันทำได้แค่วันละครั้ง เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำกล่องของขวัญเนี่ยได้แค่วันละกล่องแค่นั้นเองโอเคเนาะ และถ้าคุณทำเว้ยวันนี้วันแรก เมื่อวานวันแรกถูกต้องไหมคุณกดรับไปแล้ว แล้ววันนี้ผมยังไม่รีเว้ยเพราะมันยังไม่9นาฬิกายังไม่9โมงเช้านั่นเอง ถ้า9โมงเช้าตัวนี้มันก็จะเกิดมันก็จะเปิดให้ผมทำมา quest อีกอัน และถ้าผมทำ quest เสร็จมันจะขึ้นมาอีกกล่องนึง ผมก็กดรับกล่องกล่องมันจะขึ้น2โอเคเนาะพอกล่องขึ้น2เสร็จแล้ววันถัดมาผมทำ quest อีกกับกดรับกล่องอีกมันจะขึ้น3พอมันขึ้นกล่องของขวัญ3ชิ้นแล้วผมสามารถเอากล่องของขวัญ3ชิ้นเว้ยมาให้คารินเว้ยกดส่งของขวัญให้คาริน3ชิ้นแล้วคารินเว้ยมันก็จะให้ใบเรียกทาสของผมมาเว้ยตัวนี้ โอเคนะ เสร็จแล้วกล่องของขวัญก็จะหายไปพอกล่องของขวัญหายไปเสร็จเราก็กดรับกล่องของขวัญใหม่ทำ quest ยาอะไรนะทำ quest ใหม่ตั้งแต่ต้น เสร็จแล้วพอครบ3กล่องอีกรอบก็แลกเป็นอีวานโอเคเนาะอีวานก็จะแจกใบเรียก5ดาวพอครบ3กล่องอีกครั้ง ก็ไปแลกกับอลิสอลิสก็จะให้ใบเรียกอัญมณี6ดาวครบ3กล่องอีกครั้งก็เอามาแลกกับอารากอนอารากอนจะให้ใบเรียกอุปกรณ์ Seven Knights 6ดาวแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็เอามาแลกกับเมย์ เมย์ก็จะให้อะไรนะใบเลือกอัศวิน6ดาวโอ้โหเด็ดดวงมากแต่ละ กิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยแม่งโคตรเด็ดดวงเลยแบบช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อ โอเคเนาะโดยที่วันแรกอะเมื่อวานเนาะเมื่อวานเราก็ได้เคลียร์โหมดผจญภัย10ครั้งถูกต้องไหมเราก็ไปแลกกล่องส่วนวันนี้เหรอวันนี้ก็จะเป็น เคลียร์ dungeon ไม่ใช่ดิวันนี้จะเป็นเคลียร์หอคอยไม่มีที่สิ้นสุด10ครั้ง โอเคนะส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นเคลียร์ dungeon รายวัน1ครั้งวันถัดไปก็จะเป็นอัปเกรดอัศวิน3ครั้งวันถัดไปก็จะเป็นเรียกอัศวินจากร้านค้า1ครั้ง วันถัดไปก็จะเป็นเข้าต่อสู้ใน arena 10ครั้ง และวันถัดไปก็จะเป็นผสมอัศวิน1ครั้ง และเมื่อทำครั้งที่7เสร็จเว้ยมันก็จะรีกลับไปเริ่มต้น quest ที่1ใหม่และมันก็จะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบกิจกรรมโอเคเนาะ ก็กิจกรรมนี้ก็มันมีไปเรื่อยๆจนถึงวันที่2มิถุนาก็ประมาณกี่วันวะ28วันประมาณ28 29วันประมาณนั้นประมาณ28วันโอเคเนาะ28วันก็7 4 28ก็4อาทิตย์พอดี โอเคเนาะไม่งงกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเรื่องต่อไปกันเลย ตับตุ๊บตับโอเคเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่อง dungeon upgrade โอเค dungeon upgrade ก็ เราจะมาดูกันว่าวิธีการผ่าน dungeon upgrade เนี่ยมันผ่านยังไงในระดับยาก ก็เราไปดูรางวัลก่อนรางวัลมันก็เมื่อผ่าน dungeon นี้เว้ยมันจะสุ่มเค้กข้าวเว้ย4-6 ดาว บางคนดวงซวยหน่อยก็ได้4อย่างที่ผมเมื่อวานวันก่อนใช่ไหมวันก่อนกับเมื่อวานผมก็ได้5ดาว5ดาวมา เสร็จแล้ววันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้กี่ดาวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันโอเคซึ่งการผ่าน dungeon นี้เว้ย ก็ไม่ยากการผ่าน dungeon นี้ใช้ อัศวินอะไรก็ได้ที่มี skill ทะลุ debuff ก็ที่ผมใช้ก็จะมีเดซี่มีไอรีนมีเอชมี ซุนหงอคงแล้วก็มีเดลโลน เป็นชุดไหนก็ได้นะที่มี debuff เอ้ยที่มีทะลุ debuff ตีทะลุ debuff ซึ่งไอตัวนี้มันมี skill ตีทะลุ debuff หมดเลยโอเคเนาะถ้าไม่มีทำไงพี่ผมไม่มีเลยคุณยังมีเพื่อนเว้ย คุณก็เอาเพื่อนไปช่วยเรียกเงี้ยสมมติอ่ะนี่มีเลผมก็เอาเลเข้าร่วมทีม สมมติผมเอาออกไปตัวหนึ่งแล้วกันเอาออกไปตัวหนึ่งเอาไอตัวนี้ออกไป เอาเดลโรนออกจากทีม โอเค ผมก็มี4ตัวกับเล1ตัว อ่ะนี่คือเลไม่ใช่เทสโต อ่ะกดเริ่มกันเลย เสร็จแล้วก็กดเรียกเพื่อนเลมาเลยก็ได้ wave แรกแล้วก็ล่างล่างล่าง skill ล่างรัวๆเพราะล่างตัวนี้ทะลุ debuff หมดเลย ตุ้ม ตายแน่นอนฉับเดียวตายแน่นอน นี่ skill ละตัว skill ละตัวเลย ก็ wave แรกมันมี4ตัวเนาะผมก็ใช้แถวหน้าผมก่อน1 2 3 4เฮ้ยเดซี่มันติดมึน โอ้โหอะไรวะ ไม่งั้นถ้าใช้ skill ล่างเดซี่เนี่ยครบแล้วเนี่ย wave ต่อไปจะได้ใช้ skill ของเลแม่งอัดเกี้ยง ยังไงดีรอ16วิดีไหมหรือใช้เลเรางกเรารอ10วิดีกว่า เฮ้ย ไม่ตายติดป้องกัน โอ้โหแม่ง last shot พอดี อ่ะสกุลเล่ สวบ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 อ่ะเหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัวทำไงหงอคง เดซี่กับเอส wave ต่อไป ยังไงก็ตายแน่นอน เนี่ยผ่านโคตรง่ายผ่านแค่นี้เองวิธีการผ่าน ซุ่ม เหลืออะไรไข่ใกล้เสร็จซุ่มหงอคงใกล้เสร็จอ้าว เอาพี่ไปเต้นลูดเสาหน่อยเร็ว นั่นเต้นลูดเสาไปแล้วทับกระบาลแยกอีกหนึ่งปึงไม่ตายไม่ตายทำไงไม่ตายก็ อ่ะต่อเลย ผ่านง่ายๆแค่นี้เอง ดูดิเราจะได้เค้กอะไรเค้กอะไรขอ6ดาวนะขอ6ดาวกูจะเอาไปเจาะมันเป็นสว่านดีๆนี่เอง6ดาว ได้อะไรได้อะไรได้อะไรฮึบ 5ดาวอีกแล้ว5ดาว3วันแล้วอะไรวะเนี่ย อ่ะโอเค หุ้ย1 2 3 4แม่งหาย1ตัวแม่งมันดูแบบหวงเหวงไงไม่รู้อ่ะ มันดูไม่ค่อยคุ้นตาเดี๋ยวขอใส่คืนไปก่อนอึ๊บอ่ะเดลโลนยืนเป็นบอยแบนด์ไปเลยลูก นี่ครบ5ตัวบอยแบนด์ดูแบบสบายตาดี โอเคแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องมังกรไว้เดี๋ยวผมขอเปิดไอ้ตัวนี้ก่อน Quick Alice Quick Alice เมื่อกี้ผมตอบผิดไปแล้วเมื่อกี้ผมไปดูคำใบ้ใช่ไหมคำใบ้ความจริงก็ดูจะได้จากนี่แหละเว็บมันคำใบ้ วันนี้ว่าอะไรวะคำใบ้วันนี้ เกตใหญ่หายใจเป็นไฟหายใจเป็นไฟก็ ใบ้มาขนาดนี้ตอบผิดก็กระไรอยู่ราศีมังกรแน่นอน อะ ไม่ใช่เหรอเกตใหญ่หายใจเป็นไฟ ไม่ใช่มังกร ชิบหายละลุงงี้น่าเปิดเพจดูดีกว่าอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะใครอยากดูใครอยากแบบรู้คำตอบเว้ยไปเปิดเพจดูอย่าไปสุ่มแบบผมผมแม่งอินดี้ อ่ะไปดูคอนเทนต์ก่อนดีกว่า อ่ะใบเรียกอัศวินพิเศษอ่ะ H กดเลือกอัศวินพิเศษตกลง เอสผมก็ยังไม่ได้เปิดกระดานวันนี้เลยเว้ยก็ สุ่ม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 มาเปิดตรงนี้แล้วกัน นี่ดำดำ ซึมคาริน3ดาว อ่ะ เดี๋ยวเหลือ quest อีก quest ผมยังไม่ได้เปิดตรงนี้กดรับเลยได้อะไร เบชกินโอ้ อะไรวะได้แต่ตัวได้แต่อาหาร อ่ะ รู้สึกว่าตอนนี้มัน9 นาฬิกากว่าแล้วภารกิจลับน่าจะรีแล้วแหละ ใช่ไหมใช่ไหมนี่ภารกิจลับก็รีแล้วก็ไปเคลียร์หอคอยไม่มีที่สิ้นสุด10 ครั้งเนาะแล้วกดรับของขวัญได้เลยโอเคเนาะ อ่ะ สำหรับใครที่มีสงสัยอะไรสงสัย พวกอะไรพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยเนาะมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องของขวัญกันเดี๋ยวใบทองทองทองรับ พร้อมยัง3 2 1ตุ้มกล่องแรกเขามังกร5ชิ้น กล่องที่2เกล็ดมังกร6ชิ้น เขา9ชิ้น อ้าว เกาะก็มาเกาะเลือด ไม่ใช่เกาะแก้วพิสดารนี่คือเกาะเลือด อ่ะต่อไป ตึงดาบ5ดาว เขา9ชิ้น เกาะ4ดาว เกาะ4ดาว เกล็ด9ชิ้น เวท4ดาว เกล็ด4ดาว เกล็ด4ดาว เกาะ4ดาว เกาะ4ดาว เขา1ชิ้นโอ้โหมึงเลือกอันดับ2เมื่อกี้1ชิ้นเอง เกล็ด6ชิ้น เขา2ชิ้น เขา6ชิ้น เขา6เอ้ยเขาอีก9ชิ้นเขา9ชิ้นแล้วเราเท่าไหร่วะ มุก2บาท3บาทก็เอาไปเนาะ เขา7ชิ้น เกต5ชิ้น ดาบ5ดาว เกต10ชิ้น มาอีกแล้วเกือบ top เมื่อวานได้ top ไปเว้ยเมื่อวานได้140 32% เว้ยวันนี้ก็ได้ลอง top ลอง top วันนี้ก็เป็นลอง top โอเคเนาะ พลังป้องกัน125อัตราการบล็อก 32% เกต5ชิ้น ลูกแก้ว5ดาว เขา5ชิ้น เขา7ชิ้น ดาบ5ดาว เขา9ชิ้น ดาบ ตี200ลอง top ลองของลอง top อีกทีเพราะ top มันเท่าไหร่นะ240แล้วก็ลองลงมาก็22ลองลงมาก็20โอ้โหลองของลอง top แต่ off top เว้ย อ่ะตัวต่อไป เกต9ชิ้น เกต6ชิ้น เกต5ชิ้น เขา5ชิ้น เวท4ดาว ดาบ4ดาว เกต10ชิ้น เกตมังกร9ชิ้น เขามังกร7ชิ้น เขา6ชิ้น เขา7ชิ้น ลูกแก้วมังกร5ดาว ลูกแก้วมังกร4ดาว เกตมังกร5ดาว เกต10ชิ้น เกตมังกร5ดาวเมื่อกี้โอ้โหเพิ่งนึกได้อะไรวะ เกต9ชิ้น ลูกแก้ว4ดาว เขา9ชิ้น ดาบ5ดาว เกตมังกร5ชิ้น เกต8ชิ้น เขา7ชิ้น เขา5ชิ้น เขามังกร7ชิ้น ดาบ5ดาว ดาบ5ดาว อุ้ยอันนี้ไม่ใช่กล่องมังกรเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังอ่ะ เขา9ชิ้น เกต5ชิ้น เขา9ชิ้น เกาะ5ดาว เกตมังกร6ชิ้น เกตมังกร5ชิ้น ดาบ4ดาวอันนี้ก็คอยเปิดทีเดียวเลยแล้วกัน โอเค ลูกแก้ว5ดาว เขา10ชิ้น เกตอีก6ชิ้น เขามังกร12ชิ้น เขา6ชิ้น เขา7ชิ้น เขา6ชิ้นไม่มีเราอีกแล้ว อ่ะ ดาบ4ดาว ดาบ4ดาว เกต10ชิ้น เกรดอีก9ชิ้น อ่ะดาบ พลังโจมตีรองท็อปเว้ยความเร็วแม่งต่ำสุดเลยใช่ไหม อ่ะดาบ6ดาว เขา5ชิ้น เขาอีก6ชิ้น เวท4ดาว เกต14ชิ้น เกต10ชิ้น เกตมังกร9ชิ้นใบเลือก Seven Knights อย่าเพิ่งเปิดอ่ะครบแล้ว ครบแล้วแหละ อ่ะนี่คือกล่องมังกรทั้งหมดที่เปิดไปก็ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวนี้ด้วยดีกว่าได้อะไรได้สี อ่ะ ตัวต่อไป อาลอน ไปเลือก Seven Knights แล้วก็เอาลูดี้มาทำให้36เนาะเรา34อยู่โอเคเลือกลูดี้มาเลย อาวุธ6ดาวใบเรียก ธนูน้ำแข็งส่องแสง ทอด3ดาวใบเรียก ของพรีเมียมระดับ S เจ็บเจ็บหนักทองเจ็บมาก อ่ะคาริน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ้ยได้ของมังกรได้อะไรมามั่งอ่ะ ของมังกรวันนี้ได้อะไรมามั่งจ๊ะเขาสีก็ได้ นี่คือของที่ได้มาทั้งหมดเลยเราจะได้6ดาวมา1 2 3 4 5อันนี้ไม่เกี่ยวดิอันนี้ไม่เกี่ยวเราได้4ชิ้น4ชิ้น โอเคเราก็ได้กล่องมังกรมา4ชิ้นนั่นเอง นี่โลลูดี้ยังไม่ได้ใส่เลย อ่ะ ก็คงหมดเท่านี้แหละเนาะ และสำหรับฝากทางนี้ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100% และสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe เว้ยก็รบกวนกดกันด้วยนะจะได้มีคลิปอะไรแบบนี้ให้ดูกันต่อไป แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วแหละ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย